พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พณท่านนายเฟอร์ดินานด์ โรมูอัลเดส มาโคส จูเนียร์ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวฟิลิปปินส์ประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองประเทศไทยและสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในฐานะมิตรประเทศและหุ้นส่วนที่ใกล้ชิดต่างมีไมตรีจิตมิตรภาพที่เข้มแข็งและรุ่งเรืองมายาวนานนับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อีกทั้งเป็นที่น่ายินดียิ่งที่ทั้งสองประเทศได้ร่วมกันเฉลิมฉลองการเจริญสัมพันธไมตรีครบ เจ็ดสิบห้า ปีในปีนี้ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันและการสนับสนุนของท่านประเทศของเราทั้งสองจะร่วมกันสร้างเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือหลากหลายด้านโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการเกษตรการศึกษาและวัฒนธรรมให้ยิ่งกระชับแน่นเพื่อเพิ่มพูนประโยชน์สุขให้แก่ประเทศและภูมิภาคของเราต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียในโอกาสวันชาติของสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียกรุงมอสโกในโอกาสวันชาติของสหพันธรัฐรัสเซียข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวรัสเซียตลอดระยะเวลาแห่งความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนานกว่าศตวรรษประเทศไทยและสหพันธรัฐรัสเซียมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องมั่นคงในทุกด้านข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธภาพดังกล่าวจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการเสริมสร้างความร่วมมือทวิภาคีที่มีต่อกันให้เจริญก้าวหน้าโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยววัฒนธรรมและการเกษตรเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบห้านาฬิกาแปดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลตรีธำรงโรจน์เต็มอุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านำคณะผู้บริหารโรงพยาบาลและศูนย์โรคหัวใจสิรินธรโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดกิจกรรมเดินวิ่งศูนย์โรคหัวใจสิรินธรครั้งที่ สิบสาม โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุรวัฒน์ชมภูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือมนคนำคณะผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ รองศาสตราจารย์พรพันธ์จันทโรนานนท์หัวหน้าฝ่ายวิชาการศูนย์หนีซานปรัชญาขงจื่อโลกและผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยเกริกนำในหวังฉังหมิงประธานบริหารมหาวิทยาลัยเกริกและคณะกรรมการดำเนินงานแปลคัมภีร์หลุนอีของขงจื่อเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายคัมภีร์หลุนอีฉบับภาษาไทยและคัมภีร์หลุนอีฉบับภาษาแปลภาษามองโกเลียภาษาเชโกภาษาญี่ปุ่นภาษาอาหรับภาษารัสเซียภาษาโปรตุเกสภาษาสเปนภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันและภาษาฝรั่งเศส นางเปรมอนงค์รัตนสาขาผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์เขตบางพลัดกรุงเทพมหานครนำคณะผู้บริหารครูและนักเรียนโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำนางสาวซูฮยอนคิมผู้อำนวยการสำนักงานยูเนสโกกรุงเทพเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่และขอรับพระราชทานพระราชวินิจฉัยเกี่ยวกับความร่วมมือในอนาคตในฐานะที่ทรงเป็นทูตสันถวไมตรีขององค์การยูเนสโกในโอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานยูเนสโกกรุงเทพร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระและท่านผู้หญิงนราวดีชัยเฉนียนกรรมการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถนำผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและกราบถวายบังคมลาดังนี้นางสาวมาริกาสุกิจปานีนิตผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมณมหาวิทยาลัยอิมพีเรียลคอลเลจลอนดอนสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายกฤติน ท้าสุนทรผู้ได้รับพระราชทานทุนเศรษฐกิจบรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาเคมีณมหาวิทยาลัยโมนาชเครือรัฐออสเตรเลีย
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวัน พระราชทานศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปู่สารสวัสดิวัฒน์ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุริยจุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เป็นในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปู่สารสวัสดิวัฒน์ณศาลาบรรณสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์สิบรูปสวดพุทธมนต์จบแล้วทอดพระไตรเมื่อพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอดิเรกแล้ว ผู้แทนพระองค์จุดเทียนดูหนังสือเทศที่หน้าพระราชอาสน์และจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมหม่อมราชวงศ์สวัสดิวุฒิสวัสดิวัฒน์จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าโกศศพสำหรับศพทรงธรรมพระราชาคณะให้ศีลและแสดงพระธรรมเทศนาจบผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกพระสงฆ์สี่รูปสวดธรรมกถาผู้แทนพระองค์ทอดพระไตรถวายพระเทศและสบงถวายพระสวดธรรมกถากรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรกผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงพระสวดพระอภิธรรมและฟังพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมหนึ่งจบ พลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสาสวัสดิวัฒน์ทรงเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ประสูติแต่หม่อมเร่สวัสดิวัฒน์ณอยุธยาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราชทรงสำเร็จการศึกษาจากแพทยศาสตร์บัณฑิตคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลทรงเข้ารับราชการเป็นนายแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพกรมแพทย์ทหารเรือรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าและนายแพทย์ประจำสำนักกองบัญชาการทหารสูงสุดโดยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทรงเป็นราชองครักษ์พิเศษทรงได้รับพระราชทานพระยศพลเรือเอกเป็นกรณีพิเศษและแต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษประจำกองบังคับการกรมทหารราบที่สามรักษาพระองค์กองนาวิกโยธินโดยบัญชาการนาวิกโยธินทรงสมรสกับหม่อมนวลศรีสวัสดิวัฒน์ณอยุธยามีบุตรธิดาสองคนโดยสิ้นชีพจากสายด้วยโรคชราเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริชนาสา เก้าสิบสี่ ปี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่อาสาสมัครทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเซ็นดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานมะรอนิงแกซิ เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งศูนย์แปด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เหตุเกิดบริเวณบ้านบือสู่ตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่อาสาสมัครทหารพรานมะรอนิงรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเพื่อให้กำลังใจแพทย์และพยาบาลในฐานะโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ดูแลสถานพินิจศูนย์ฝึกและอบรมเขตแปดจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีโดยได้จัดพื้นที่สำหรับผู้ต้องขังป่วยสองห้องสี่เตียงและมีห้องผู้ควบคุมหนึ่งห้องโดยองคมนตรีได้มอบแนวทางการดำเนินงานอาทิการเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อป้องกันการหลบหนี สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีดูแลเด็กและเยาวชนจากสี่จังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีกระบี่ระนองและชุมพรมีเด็กและเยาวชนที่ควบคุมตัวแปดสิบหกคนส่วนใหญ่เข้าสู่สถานพินิจด้วยคดียาเสพติดโดยได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ทุกคนมีเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาให้ความรู้และตรวจสุขภาพอนามัยห้องพยาบาลมียาและเวชภัณฑ์เพียงพอมีมุมราชทัณฑ์ปันสุขและได้รับการประเมินทางจิตวิทยาทุกคนภายในแบ่งเป็นโรงอาหารห้องนอนห้องสมุดห้องเรียนห้องพยาบาลห้องจริยธรรมห้องกิจกรรมบำบัดด้านดนตรีห้องฝึกอาชีพ ส่วนศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตแปดสุราษฎร์ธานีมีภารกิจดูแลแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่ศาลเยาวชนและครอบครัวมีคำพิพากษาให้ควบคุมตัวและฝึกอบรมจากหกจังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ระนองชุมพรและพัทลุงมีเด็กและเยาวชนหนึ่งร้อยสี่สิบคนโดยร่วมกับภาคีเครือข่ายให้บริการด้านสาธารณสุขครอบคลุมทั้งสี่มิติคือรักษาส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูบริการด้านสุขภาพจิตและจิตเวชทุกรายได้รับการประเมินทางจิตวิทยาและเข้าสู่การแก้ไขบำบัดฟื้นฟูตามโปรแกรมบำบัดยาเสพติดของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนที่ยังส่งเสริมกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพจัดการเรียนการสอนวิชาต่างๆและจัดพื้นที่สำหรับเล่นกีฬาและออกกำลังกาย จากนั้นประชุมติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขณเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีมีผู้ต้องขัง ห้าพันสองร้อยหกสิบสาม คนไม่ได้รับเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ยี่สิบสาม รายการ มีการจัดห้องและสถานที่แยกกักโรค คัดกรองมะเร็งในกลุ่มผู้ต้องขังหญิง ดำเนินการตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังผ่านเกณฑ์ทุกด้าน มีระบบการส่งต่อผู้ต้องขังป่วยกับโรงพยาบาล พร้อมตรวจเยี่ยมภายในเรือนจำอาทิ แดนผู้ต้องขังชาย แดนพยาบาล แดนผู้ต้องขังหญิง มีห้องแม่และเด็กห้องพยาบาลจะทำโครงการฝึกทักษะวิชาชีพให้ผู้ต้องขัง เช่นการผลิตพวงกุญแจ ดอกไม้จากกระดาษทิชชู่ งานจักสาน การทำขนม ส่วนเรือนจำอำเภอไชยามีผู้ต้องขัง แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน มีโรงพยาบาลไชยาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย โดยคัดกรองหาเชื้อซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบซี และ เอช ไอ วี ในผู้ต้องขังเข้าใหม่ทุกราย คัดกรองมะเร็งในกลุ่มผู้ต้องขังหญิง มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวและทันตแพทย์ เข้าตรวจสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หากมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช มีอาการทางจิตกำเริบ จะตรวจรักษาผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ได้ทันที ผู้ต้องขังได้รับการขึ้นทะเบียนสิทธิ์ ยู ซี ขึ้นตรงกับโรงพยาบาลแม่ข่ายทุกราย มีการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคและฟื้นฟูสมรรถภาพพื้นฐานตามกลุ่มวัยบริการให้คำปรึกษาทางสุขภาพจิตและจิตเวชทั้งภายในเรือนจำผ่านระบบออนไลน์ จากนั้นได้มอบของแก่ผู้ต้องขังป่วยและพิการ ผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์เด็กติดผู้ต้องขัง ผู้ต้องขังหญิงชราและป่วย จะได้ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโรงพยาบาลไชยาตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข พร้อมพูดคุยและให้กำลังใจแพทย์และพยาบาล ในฐานะโรงพยาบาลแม่ข่าย มีห้องปันสุข telemedicine คอยให้คำปรึกษาโรคผ่านระบบออนไลน์ และส่งแพทย์เข้าไปตรวจรักษาโรคทั่วไปและศัลยกรรม สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จิตแพทย์เข้าตรวจ สาม เดือนครั้ง หากมีอาการฉุกเฉินสามารถตรวจรักษาผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ได้ทันที
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่จังหวัดระนองและพังงา พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบแปด อำเภอเมืองจังหวัดระนอง เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน สามร้อยเจ็ดสิบแปด คนทั้งแบบประจำและไปกลับโดยได้ดำเนินงานพัฒนาผู้เรียนเพื่อยกระดับผลการศึกษาของนักเรียน อาทินำจินตคณิตไปปรับใช้ในชั้นประถมศึกษาทำให้นักเรียนสนใจเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ หกจุดแปด และมีผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ในทุกระดับชั้นรวมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถตามศักยภาพทำให้ได้รับรางวัล อาทิ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศด้านการเขียนเรียงความ การขับร้องเพลงไทยลูกกรุงชาย เพลงพระราชนิพนธ์หญิง รางวัลรองชนะเลิศหุ่นยนต์กู้ภัยบอร์ดทั่วไประดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับสิทธิ์ไปแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งยังส่งเสริมอาชีพ อาทิการทำพริกแกง โรตีชาชัก นวดแผนไทยในการนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครูและนักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบห้า อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่หกและแบบทวิศึกษามีนักเรียน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คนแบบประจำและไปกลับได้ลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าจังหวัดพังงาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจบหลักสูตรทวิศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช สาขาการโรงแรม เจ็ดสิบสาม คน โดยพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ควบคู่กับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางดำเนินชีวิตใน แปด กลุ่มสาระเรียนรู้ อาทิ ส่งเสริมวิชาชีพ เช่น บาริสตา ออกแบบสติกเกอร์ ตัดเย็บพื้นฐานและยุวเกษตร ทุกวันพฤหัสบดีมีตลาดนัดเรือนนอน นำสินค้าไปจำหน่ายสร้างรายได้ และเรียนรู้ระบบสหกรณ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ส่งเสริมการแกะสลักเป็นการสร้างสมาธิ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ส่งเสริมการอ่านเขียนภาษาไทย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนหรือ อาร์ ที มีนักเรียนสอบได้ร้อยคะแนนเต็ม และกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ส่งเสริมกีฬาตามความสนใจ เช่น กาบัดดี้ มวยไทยสมัครเล่น และมวยไทยอาชีพ โอกาสนี้เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ